สนับสนุนโดย Samsung WinFree Premium Plus เย็นสบายได้สุขภาพ
สวัสดีค่ะ พบกับสรุปข่าวเด่นประจำเดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดิฉันนิภาวันอ่อนศรี รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ เดือนมกราคมนี้จะมีข่าวเด่นใดที่น่าสนใจบ้าง ไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดร.รังสิต บุษวรรณโรจนะผู้อำนวยการ ได้มอบหมายให้นักสหวิชาชีพ ทำการคัดกรองบันทึกข้อมูลพื้นฐาน ตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ของบุคลากรศูนย์ หลังจากช่วงเทศกาลปีใหม่ ณ ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมา สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดร.รังสิต บุษวรรณโรจนะผู้อำนวยการ ได้เป็นประธานในพิธีถวายพระพรชัยมงคล และลงนามถวายพระพร ให้แก่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ให้ทรงหายจากอาการพระประชวร พิธีมอบรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ เนื่องในวันครูประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดร.รังสิต บุษวรรณโรจนะผู้อำนวยการ ได้มอบเกียรติบัตรให้แก่ครู ผู้ได้รับรางวัล คนดีศรีย่าโม และครูดีศรีการศึกษาพิเศษ เนื่องในวันครูแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ โดมอเนกประสงค์ ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมา จากนั้นช่วงบ่าย คณะผู้บริหาร ครูบุคลากร ได้ร่วมกันทำกิจกรรม ห้าสอ พัฒนาพื้นที่ภายในศูนย์ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดร.รังสิต วุฒิสุวรรณโรจนะ ผู้อำนวยการ พร้อมด้วยรองผู้อำนวยการ คณะกรรมการบริหาร นักสหวิชาชีพ ผู้ปกครองและนักเรียน ร่วมกันต้อนรับคณะแพทย์ และบุคลากรทางการแพทย์ กลุ่มงานกุมารเวชกรรม โรงพยาบาลมหาราช นครราชสีมา ได้เข้าศึกษาดูงานแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อนำไปประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอนรายวิชากุมารเวชศาสตร์สังคม สำหรับแพทย์ประจำบ้านกุมารเวชศาสตร์ โดยได้ใช้ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมา พร้อมกันนี้ได้เข้าเยี่ยมชมห้องเรียนสาขาและห้องเรียนพิเศษ ศึกษาการจัดการเรียนการสอน กิจกรรมพัฒนาเด็กที่มีความต้องการจะเป็นพิเศษของศูนย์ ณ ห้องประชุมสุรนารี ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมา สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดร.รังสิต วุฒิสุวรรณโรจนะผู้อำนวยการ ร่วมประชุมและนำเสนอผลงาน เรื่องการดำเนินงานที่ประสบผลสำเร็จ หน่วยบริการของศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมา ในการประชุมทางไกลผู้บริหาร ศูนย์การศึกษาพิเศษทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด ครั้งที่ หนึ่ง ทับ สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ โดยมีนางภัทริยาวันพันน้อย ผู้อำนวยการสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ เป็นประธานในการจัดการประชุม โดยได้จัดการประชุมทางไกล ณ ห้องสมุดชั้น สอง อาคารสิริวิทยาธร ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมา ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดอกเตอร์รังสิต วุฒิสุวรรณโรจนะผู้อำนวยการ พร้อมด้วยหัวหน้าหน่วยบริการโนนไทย ร่วมเป็นเกียรติในการต้อนรับคณะกรรมการประเมินสถานศึกษา โรงเรียนโนนไทย เพื่อรับรางวัลพระราชทาน ระดับก่อนประถมศึกษา ระดับกลุ่มจังหวัดที่ สิบเอ็ด ณ โรงเรียนโนนไทย อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมา ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดอกเตอร์รังสิต วุฒิสุวรรณโรจนะผู้อำนวยการ เป็นวิทยากรการอบรมโครงการ การคัดกรองเด็ก แอล ดี และการดำเนินการขอรับสิ่งอำนวยความสะดวก สื่อ บริการ และความช่วยเหลืออื่นใดทางการศึกษา เพื่อให้ผู้ให้คำปรึกษาทางด้านการศึกษา และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับลักษณะเด็ก แอล ดี วิธีการช่วยเหลือในห้องเรียน และการดำเนินการรับสื่อสิ่งอำนวยความสะดวก โดยจัดการอบรมผ่านระบบซูม โดยบริษัทอักษร อินสปาย จำกัดในฐานะองค์กรเอกชน ในการออกแบบนวัตกรรมสื่อส่งเสริมกระบวนการการเรียนรู้ แบบบูรณาการ Active Learning ณ ห้องประชุมเสมา อาคารสิริวิทยาธร ศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมา ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดอกเตอร์รังสิต วุฒิสุวรรณโรจนะผู้อำนวยการ พร้อมด้วยคณะกรรมการบริหาร ครู บุคลากร ผู้ปกครอง และนักเรียน ได้จัดพิธีน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ณ อาคารสิริวิทยาธร ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมา ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดอกเตอร์รังสิต วุฒิสุวรรณโรจนะผู้อำนวยการ พร้อมด้วย ดอกเตอร์ทวีทรัพย์นามเกียรติรองผู้อำนวยการ คณะกรรมการบริหาร ครู บุคลากร เป็นตัวแทนในนามศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมา ถวายแจกันดอกไม้ ซึ่งครู ผู้ปกครองและนักเรียน ร่วมกันจัดทำ และลงนามถวายพระพร สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดี และให้ทรงหายจากอาการพระประชวร โดยได้รับการอำนวยความสะดวกจากกรมวัง และสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยที่ได้สัมภาษณ์ถึงพระราชกรณียกิจ ตามแนวพระราชดำริ ด้านการพัฒนาเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ ณ ศาลาสหไทยสมาคม ภายในพระบรมมหาราชวัง กรุงเทพมหานคร ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ ดอกเตอร์รังสิต วุฒิสุวรรณโรจนะผู้อำนวยการ พร้อมคณะบริหาร ครู บุคลากร เข้าร่วมกิจกรรมอบรมการตัดต่อวิดีโอ เพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ และการทำระบบปักหมุดแผนที่บ้านนักเรียน ณ ห้องประชุมโคราช ชั้นสอง อาคารสิริวิทยาธร ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมา ทั้งหมดนี้คือสรุปข่าวเด่นประจำเดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และพบกันใหม่ในเดือนกุมภาพันธ์ ดิฉันนิภาวรรณอ่อนศรี พร้อมทีมงาน ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อน วันนี้สวัสดีค่ะ